สวัสดีทุกคนคลิปนี้มันนี่แมนพันสิพามาเห็ดกับเผาหมูมึกซึ่งแมนพันจะสอนแบบเจ้าลึกเพื่อให้ทุกคนนั่นเอาไปทำกินก็นได้ทำขายก็ขายดีขายล่ำขายรวยมามาเบิ่งนเครื่องประกอบกันเลยเครับประกอบเพราะก็มีมึกวงหมูโบดแมนพันเหลือเอาเป็นหมูโบดมัอนี่อ่าพักสามซีเฮาแครอท หอมใหญ่บักทั่วมาพัดกันเลยเอานํามาณลงหมอประมาณ4ี่บวงเอาหมูลงป้าขัวให้หมูสุกก่อนเอาหมกเพชลงป้ายอ้าวหมกทั่วคือลงมะนาว <c oughs> เป็นอย่างเพิ่นเฝ้าอยากลงมานาเนาะเ <c oughs> <c oughs> ติมหมกเพชลงไปอีกหนึ่งบวงหลังจากนั้นก็ตามด้วยปลาหมึกลงป้า าขา้ขาวขลุ่นขลุนไหปลาหมึกสุกก่อน่าหลังจากนั้นก็ใส่พกักสามซีขาลงป้ายหอมใหญ่แครอทลงไปเล,ขล,ขล,ขลยขลุ่นขลุ่นไห หอมใหญ่แครอทท้าซุกก้อนหลังจากนั้นท่ากบปรุงด้วยลดดีลงไปหนึ่งบวงกาแฟหรือว่าหนึ่งซอนซาแป้งนัวลงไปหาบวงกาแฟหรือว่าหาซ่อนซาน้ำตาลลงไป หาบวงกาเฟหรือว่าหาซอสซ้าคลรนคารานไห่หเครื่องปุงเฮาละลายก่อนหลังจากนั้นก็ตามด้วยนำมันหอยลงป้าเอาลงไปเลยเอาลงไปเลยเอาลงไปเลยโอ้สี่ บวงจองน้อยสูตรนี่สูตรเข้มข้นเด้อทุกคนกินแล้วแซ่บถึกอกถึกใจลูกค้าตามด้วยใบกะเพราลงไปเลยคะลนคะลน้นหายใบกะพเพราเฮาเคียวอุ่มทุม่มสุกกำลังดีบ่าหายกับใบกะพเพราเฮามันเปื่อยมันเละเด้อทุกคนเด้อตามด้วยหมักถั่วเพิ่มซีสันอีกเท่อหนึ่งเห็นบบราะทานผ้ชมใบกะพเพราเฮาก็เคียวอุ่มทุม่มหมักถั่วให้ก็เคียวอุ่มทุม่ม สีสันเป็นตะแซบหลังจากนั้นก็ซิมรดสชาติตามต้องการของไผ่ของมันได้เลยส่วนสูตรนี้สูตรของแมนพันนั่นแมนพันซิมแล้วแซบถืออกถึกใจลูกค้าหลังจากนั้นก็เทใส่ถาดเป็นข่าวลาดหนาลาดแกงขายกันเลยนั่นนั่นลูกค้ามาถ่ายกินแล้วทุกคน มาทุกคนแม่พันธุ์ที่เจ้าเลือกให้การที่เขาจะเลือกซื้อมูนั่นให้เลือกเบื้องดีๆบางเจ้าอาจสีมันเกินไปบางเจ้าก็อาจชิเป็นหมูที่มักมาแล้วถ้าเขาเลือกแบบนั่นเห็ดให้เวลาเขามาพัดน,นั่นเห็ดให้มูเขานั่นเค็มเพราะว่าแม่พันธุ์นั่นเคยมาแล้วเอามาพัดแล้วอุย้ยเค็มเค็มกินบ่ได้เลย และสูตรของแหม่พันธ์นั่นเป็นสูตรพื้นฐานเลยทุกคนถ้าว่าผู้ใดเอาไปเห็ดแล้วบ่พอสิ่งใดหรือขาดสิ่งใดก็สามารถเพิ่มตื่มได้เพราะว่า การกินอาหารของแต่ละคนนั้นหมักรสชาติของพายของมันและแตกต่างกันออกไปบวคือกันบางคนนั้นหมักกินเผ็ดบางคนก็หมักกินเค็มบางคนก็หมักกินจืดแต่สูตรนี่สูตรของแมนพันนั่นแมนพันซิมว่าโอเคแล้วรสชาติซื้อว่าใส้ได้หรือว่าแซ่บแต่ถาาว่าเข้าตืมหมักเผ็ดลงไปรสชาติอาหารก็จะเปลี่ยนเขาก็ต้องได้ตืมเคื่องปรุงใหม่ฉะนั้น การเห็นอาหารแม่นบมีสูตรใดที่ตายตัวขึ้นกับความหมักของไก่ของมัน